Phoenix เรียบร้อยครับโหม่งเข้าลูกแรกในชีวิตนะครับ Phoenix เตะบอลวันจันทร์เรากลับมาซ้อมอีกครั้งครับหลังจากที่จันทร์ที่ผ่านมาฝนตกหนักอดเล่นเลยครับ วันนี้ก็จัดโปรแกรมซ้อมแบบไม่เกินสองจังหวะให้เลยครับ การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราฝึกการจับบอลแบบ first touch ได้ดีครับแล้วก็การขยับเคลื่อนรับบอลกันเป็นกลุ่มครับ ถ้าใครไม่ขยับนี่เพื่อนลำบากเลยนะครับ และใครจับบอลแรกไม่ดีนี่มีโอกาสเสียบอลรวมไปถึงเสียประตูได้เลยครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับ โดนแสกหน้าเข้าไปเลยครับ และมาดูอีกจังหวะครับพี่เอียดลูกนี้ ออกบอลแป๊กแป๊กกักกักครับ โดนเซียนต้นยิงสวนพิกิตเข้าไปเลยครับ มาดูจังหวะครับเซตบอลอยู่ดีๆครับ โยจ่ายให้เซียนต้นจ่ายเข้ากลางไม่ดีครับโดนอ๋องฉกไปกินเลยครับคือคุณภาพการจ่ายบอลต้องดีนะครับ ทั้งทิศทางและน้ำหนักครับสปีดบอลต้องมาให้ครบครับไม่งั้นเสียประตูสูงครับ และถ้าเกิดเราแก้ press ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แกะ press ได้แล้วหลุดเลยเห็นไหมครับ พี่ปาล์ม turn แล้วยิงเนี่ยครับแต่เสียดายครับพี่จักรแอบเหนียวครับ และมาดูจังหวะนี้ครับ Phoenix เบิ้ลจังหวะเดียวหลุดเลยครับพี่ต้นจิ้มเปลี่ยนจังหวะเข้าไปครับ สวยงามครับการประสานงานของทีมสารพีทีมนี้ ยังมีอีกครับจังหวะสวยๆครับ ทำชิ่งกัน หนึ่งสอง ครับ ปั๊มบอลได้ครับ ต่อให้กับพี่ต้นครับ first touch ดีครับจับขวาแปรซ้ายจ่าย killer pass ให้ Phoenix ซัดขวาเข้าไปเรียบร้อยครับ หลังจากบังคับสองจังหวะแล้วเราลองให้เล่นฟรีสไตล์ดูบ้างครับทีนี้ก็เป็นเรื่องง่ายเลยครับ พี่ยงโยนมาให้ครับแหมจับบอล first touch ลงดีครับแล้วคืนให้พี่โยครับพี่โยขวางไปให้นะโอครับ ยิงครั้งแรกติดครับ ซ้ำอีกครั้งเรียบร้อยครับ แหมลูกนี้สวิตช์บอลสวยครับพี่โย มาดูอีกหนึ่งลูกครับ first touch ดีก็เล่นต่อได้เลยเห็นไหมครับ แปเข้ากลางพี่ตาโล่งๆเรียบร้อยครับ ได้อีกหนึ่ง assist ครับ basic เป็นเรื่องสำคัญครับต้องฝึกซ้ำๆย้ำๆอย่างเดิมครับทำให้ชินทำให้ชำนาญนะครับ แล้วตอนแข่งจะได้สบายครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ